สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่องกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูบทนิยามของมันก่อนนะครับค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง x นะครับใช้สัญลักษณ์ mu x นะครับโดย mu x มีค่าเท่ากับ ซิกมานะครับก็คือผลรวมนะครับของ x นะครับก็คือตัวแปรสุ่มนะครับคูณกับ px ก็คือความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มนั้นนะครับแล้วก็รวมตั้งแต่ตัวที่1นะครับ จนถึงตัวสุดท้ายเลยนะครับก็คือ n คือจำนวนค่าที่เป็นไปได้ของตัวแปรสุ่มนะครับแล้วก็ x 1จนถึง xn นะครับเป็นค่าที่เป็นไปได้ทั้งหมดของตัวแปรสุ่ม x นะครับ บทนิยามที่2นะครับพูดถึงส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวแปรสุ่มไม่ต่อเนื่อง x นะครับใช้สัญลักษณ์ r ซิกมาเล็กนะครับซิกมาแล้วก็ห้อย x นะครับ มีค่าเท่ากับนะครับ square root นะครับของผลรวมนะครับตั้งแต่ตัวที่1ถึงตัวสุดท้ายเลยนะครับของตัวแปรสุ่ม x ลบกับ ค่าคาดหมายนะครับทั้งหมดยกกำลังสองแล้วคูณกับความน่าจะเป็นของมันบวกกันตั้งแต่ตัวแรกถึงตัวสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราถอดรูทออกไปนะครับ เราก็จะเรียกว่าความแปรปรวนนะครับ ใช้สูตรเดียวกันแต่ว่าไม่มีรูทนะครับ ก็ค่า n กับค่า x 1ถึง xn นะครับก็คือค่าเดิมนะครับของบทนิยามที่1นะครับ มาดูที่ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่1นะครับกำหนดให้ตัวแปรสุ่ม x นะครับ คือจำนวนครั้งที่เหรียญขึ้นหัวจากการโยนเหรียญที่เที่ยงตรง1เหรียญจำนวน3ครั้งนะครับให้หาค่าคาดหมายความแปรปรวนแล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวแปรสุ่ม x นะครับ ขั้นแรกนะครับเราก็สร้างตารางแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่ม x ออกมานะครับ x คือค่าที่เป็นไปได้ของการ เกิดหัวนะครับก็คือไม่เกิดเลยคือ0ครั้งนะครับ1ครั้ง2ครั้งแล้วก็มากสุด3ครั้งนะครับความน่าจะเป็นนะครับของการที่ไม่ออกหน้าหัวเลยเนี่ยมันก็จะเป็น เศษ1/8ใช่ไหมครับคิดเลขก็จะได้ 0.125 นะครับ ต่อไปออกหน้า1นะครับออกหน้า1ก็เช่นหัวก้อยๆอ๋อไม่ใช่ออกหน้า1ออกหัว1ครั้งนะครับก็จะเป็น หัวก้อยๆก้อยหัวก้อยแล้วก็ก้อยๆหัวก็จะเป็น3ใน8นะครับคิดเลขก็ได้ก็ 0.375 นะครับ ในกรณีที่ออกหัว2ครั้งแล้วก็ ออกหัว3ครั้งนี่ก็คิดเลขในทำนองเดียวกันนะครับก็จะได้ตารางแจกแจงความน่าจะเป็นมาแบบนี้นะครับต่อไปเราก็จะคิดเลขหาค่า คาดหมายก่อนเลย นะครับ จากสูตรนะครับ เราก็เอาตัวแปรสุ่มก็คือเลข0นะครับคูณความน่าจะเป็นของมันคือ 0.125 แล้วก็บวกกันไปเรื่อยๆนะครับ 1 คูณความน่าจะเป็นของมันคือ 0.375 นะครับ คูณกันไปแบบนี้นะครับ แล้วก็คิดเลขออกมาได้ 1.5 นะครับ ต่อไปนะครับ สูตรของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวแปรสุ่มนะครับ มันก็เอามาช่วยในการหาค่าความแปรปรวนได้ด้วยการใช้สูตรนี้แหละ แต่ว่าไม่ต้องมีรูทนะครับ โอเค ค่าของมันคือ0นะครับ ลบค่าคาดหมายคือ 1.5 นะครับ เอามาลบกันแล้วยกกำลังสองคูณกับความน่าจะเป็นของมันคือ 0.125 นะครับ บวกตัวถัดมานะครับ ค่าคาดหมายคือ 1 นะครับ ลบไม่ใช่ตัวแปรสุ่มคือ 1 นะครับ แล้วก็ลบค่าคาดหมายคือ 1.5 นะครับ แล้วก็เอามายกกำลังสองคูณกับความน่าจะเป็นของมันคือ 0.375 นะครับทำอย่างนี้เรื่อยไปทุกตัวแปรสุ่มนะครับ จนถึงตัวสุดท้ายนะครับ ชวนให้ใช้เครื่องคำนวณนะครับ คิดแล้วได้นะครับ 0.75 นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นความแปรปรวน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็เอาเลขนี้นะครับ มาถอดรูทอีกหนึ่งครั้งได้ 0.87 นะครับก็ได้คำตอบของเราแล้วนะครับ ค่าคาดหมายก็จะมีโอกาสเกิดหัวได้นะครับ 1.5 ครั้งนะครับ ความแปรปรวนมีค่าเท่ากับ 0.75 ครั้งกำลังสองนะครับเพราะเราไม่ได้ถอดรูทใช่ไหมครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวแปรสุ่มนะครับ มีค่า 0.87 ครั้งนะครับ โอเค อันนี้มาดูตัวอย่างที่2นะครับ เป็นตัวอย่างที่น่าสังเกตนะครับ เป็นเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะครับ นักลงทุนคนหนึ่งมีทางเลือกในการลงทุนกับบริษัท A และบริษัท B นะครับ มีข้อมูลดังนี้นะครับ บริษัท A เนี่ยนะครับมีค่าตอบแทนนะครับ 20,000 บาทนะครับ แล้วก็มีความน่าจะเป็น 0.6 นะครับ แล้วก็ขาดทุนนะครับ คือค่าตอบแทนเป็นติดลบ 10,000 นะครับ มีความน่าจะเป็น 0.4 นะครับ มาดูบริษัท B บ้าง บริษัท B นะครับ มีค่าตอบแทน 20,000 บาทนะครับ ความน่าจะเป็นสูงทีเดียวคือ 0.7 นะครับ แต่ว่าอาจจะได้ลบ 20,000 เลยนะครับ มีความน่าจะเป็น 0.3 ซึ่งน้อยกว่าแต่ก็เสียเงินเยอะนะครับโจทย์ให้พิจารณาว่านักลงทุนควรจะเลือกลงทุนกับบริษัทใดนะครับ ก็คงไม่ใช่อะไรอะโยนเหรียญหรือหลับตาจิ้มใช่ไหมครับ เราก็ต้องใช้หลักการที่เราพอจะมีนะครับ ขั้นแรกก็คือคงต้องหาค่าคาดหมายก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับ ให้ตัวแปรสุ่ม x นะครับ เป็นผลตอบแทนจากการลงทุนกับบริษัท A นะครับ ค่าคาดหมายก็จะเป็นตัวแปรสุ่มใช่ไหมครับคือ 20,000 คูณกับความน่าจะเป็นของมันคือ 0.6 นะครับบวกกับ ผลตอบแทนลบ 10,000 คูณกับความน่าจะเป็นของมันคือ 0.4 นะครับคิดเลขแล้วก็ได้ 8,000 นะครับ ก็มีผลตอบแทน เฉลี่ยประมาณ 8,000 บาทนะครับ คราวนี้ ก็ไปคิด ค่า ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับตามสูตรนะครับในที่นี้จะเน้นเรื่องการพิจารณานะครับไม่เน้นการคำนวณนะครับสูตรก็จะเป็นตามที่แจ้งไปนะครับคิดเลขเสร็จมาแล้วได้นะครับ 14,696.94 บาทนะครับ คราวนี้มาดูฝั่งของบริษัท B บ้างนะครับก็ให้เป็นตัวแปรสุ่ม Y นะครับแทนผลตอบแทนจากการลงทุนกับบริษัท B นะครับก็จะได้มิว y นะครับเท่ากับ 20,000 คูณความน่าจะเป็นของมันคือ 0.7 นะครับบวกกับ ผลตอบแทนลบ 20,000 นะครับคูณกับความน่าจะเป็นของมันคือ 0.3 นะครับ คำนวณเสร็จแล้วได้ 8,000 เท่ากันครับนี่แหละเป็นประเด็นที่จะมาชวนพิจารณานะครับ คราวนี้ก็ไปหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับคิดเลขแล้วได้ 18,330 บาทนะครับส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือค่าความคลาดเคลื่อนออกจากค่าเฉลี่ยหรือในที่นี้ก็คือค่าคาดหมายนะครับว่ามันจะคลาดเคลื่อนออกจากค่าคาดหมายในแต่ละครั้งเนี่ยคลาดเคลื่อนได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นถ้าจะให้ตอบตามทฤษฎีนะครับนักลงทุนก็ควรเลือกลงทุนกับบริษัท A นะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าค่าคาดหมายจะเป็น 8,000 เท่ากันแต่นะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานหรือความคลาดเคลื่อนเนี่ย ค่าของส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของบริษัท A เนี่ยมีค่าน้อยกว่าก็ทำให้ความคลาดเคลื่อนในการที่จะได้เงินเนี่ย มีความคลาดเคลื่อนน้อยกว่าก็จึงควรจะเลือก บริษัท A นะครับหรือถ้าพูดตามภาษานักลงทุนก็คือการลงทุนกับบริษัท A นี่มีความเสี่ยงน้อยกว่าของบริษัท B นะครับ ฉะนั้นก็ ถ้านักเรียนพอจะ หาค่าผลตอบแทนและความน่าจะเป็นของการลงทุนใดๆได้เนี่ยก็ชวนให้นักเรียนมาคิดค่าพวกนี้ก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนอะไรเพราะว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้พอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ